สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นำเอากล้าพันธุ์ผักบุ้งนะครับมาส่งให้กับคุณพี่สุพรรษานะครับซึ่งเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการแพ็คบรรจุลงในกล่องอยู่นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่สุพรรษามากๆเลยนะครับประมาณบ่เกิน2วันนะครับผมคิดว่าของน่าจะถึงมือผู้รับนะครับ และขอขอบคุณคุณพี่สุพรรษานะครับที่ได้สั่งซื้อกล้าพันธุ์ผักบุ้งจากแปลงนาผักบุ้งของผมนะครับ ครับและนี่ก็เป็นภาพนะครับที่ลูกค้าส่งมาให้ผมได้ดูนะครับว่าได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลา2วันนะครับถึงขอนแก่นนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่สุพรรษามากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ